بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมานะครับศึกษากันในหัวข้อต่อไปนะครับ นั่นก็คือการออกแบบโลโก้นั่นเองนะครับนะก็ในการออกแบบโลโก้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะ เราก็จะออกแบบนะครับด้วยกับนะโปรแกรม Canva นะครับ <coughs> นะซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะนะครับใช้โปรแกรมผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยให้นักเรียนเปิดแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ Google Chrome นะครับกดเข้าไปเลยนะครับเข้า Google นะครับเข้า Google แล้วพิมพ์ว่า Canva นะครับ Canva นี่นะครับ Canva นี่นะครับ Canva นี่ครับ Canva นะครับอ่าแล้วก็นี่นะครับเลือกตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แคนวา ดอท คอม นะครับนะครับให้มี ที เอช นี้นะครับเพื่อที่จะได้ขึ้นเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับอ่าแล้วก็เลือกเปิดจากนะครับเบราว์เซอร์นะครับจริงๆแล้วโปรแกรม Canva เนี่ยก็มีให้ดาวน์โหลดนะครับใน Play Store นะครับนักเรียนสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับใช้งานผ่านทางแอปพลิเคชันก็ได้หรือจะใช้วิธีเดียวกับที่ครูสาธิตให้ดูก็ได้นะครับวิธีที่ครูสาธิตให้ดูเนี่ยนักเรียนไม่ต้องลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะใช้งานผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะสร้างโลโก้นักเรียนก็มาที่ช่องค้นหานี้นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าโลโก้นะครับโลโก้นะครับเลือกโลโก้ไปนะครับเลือกโลโก้นะครับเมื่อเลือกโลโก้เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ให้นักเรียนเลือกรูปแบบนะครับรูปแบบที่จะเอามาเป็นแบบโลโก้ของเรานะครับเราก็เลือกนะครับว่าเราอยากจะได้นะโลโก้แบบไหนนั่นเองนะครับในที่นี้ในที่นี้เนี่ยครูก็เลือกเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับเอาแบบนี้เลยนะครับเราเลือกรูปแบบได้แล้วก็รูปแบบมีเยอะแยะนะครับนักเรียนก็ลองลองเลือกดูนะครับเอาที่นะครับเราชอบแบบไหนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราก็มาออกแบบโลโก้นะครับจะเป็นโลโก้สินค้าก็ได้หรือว่าจะเป็นโลโก้ร้านอาหารโลโก้ที่พักนะโลโก้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับในที่นี้นะครับครูจะสมมติว่าครูจะทำเป็นฟาร์มแล้วกันนะครับนะขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเราได้รูปแบบแล้วนี่นะครับเราได้รูปแบบเรียบร้อยอ่าครูจะทำเป็นฟาร์มแกะนะครับอ่าครูก็แค่มาเปลี่ยนตรงนี้เห็นไหมครับนะ หรือว่าเราจะลบลบก่อนก็ได้นะครับลบแล้วก็พิมพ์ใหม่ได้เหมือนกันนะครับหรือจะพิมพ์ไปเลยก็ได้นะครับอ่าในที่นี้กูจะพิมพ์เลยนี่นะครับ นี่นะครับกูก็พิมพ์ไป อ่า ว่ากูจะทำฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มแกะด้วยกันนะ ฟาร์ม แกะ อ่าเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ติ๊กที่ว่าง นี่นะครับอ่าได้ชื่อมาเรียบร้อยไหมครับ นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะหารูป สินค้าหรือว่ารูปในที่นี้เป็นฟาร์มแกะครูก็จะหา รูปแกะมาสักรูปหนึ่งนะครับมาใส่นะครับก่อนอื่นเราก็ลบนะครับแตะที่เราต้องการลบนะครับ แล้วเราก็ลบออกไปก่อนนี่นะครับลบออกไป เมื่อลบออกไปแล้วนะครับเราต้องการหารูปภาพอื่นเข้ามาแทนที่ตรงนี้นะครับเราก็เลือกไปที่บวกนะครับ เลือกไปที่บวกแล้วก็เลือกไปที่องค์ประกอบนะครับองค์ประกอบนะ แล้วก็พิมพ์ นะครับชื่อรูปที่เราต้องการนะครับก็คือแกะนั่นเองในที่นี้นะครับ แล้วก็เลือกนะรูปภาพเป็นชนิดกราฟิกนี่นะครับ อ่าแล้วก็เลือกนะครับมีข้อควรระวังก็คือถ้าหากว่าขึ้นแบบนี้นะครับจะเรียกว่าโปรนะครับโปรนี่ก็คือจะต้อง เสียเงินนะครับเราก็เลือกนะครับที่เป็นของฟรีแล้วกันนะครับ ในที่นี้ครูจะเอาแบบนี้แล้วกันนะครับครูจะเอาตัวนี้คลิกไปครับ อ่าก็จะได้ปรากฏขึ้นที่โลโก้ของเราเราก็จัด นี่นะครับ อ่านี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้เปลี่ยนชื่อให้เป็น อ่าเมื่อว่าเป็นชื่อเราแล้วกันนะ อ่า ครูขอสมมติชื่อว่า บัง ดาวุฒ อ่านี่นะครับเรียบร้อย ครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วครับนะโลโก้ได้โลโก้มาแล้วหนึ่งอันนะครับง่ายๆนะครับทีนี้นักเรียนของนักเรียนก็ออกแบบนะครับก็ออกแบบในโลโก้ที่นักเรียนต้องการทำนะครับอาจจะเป็นร้านอาหารที่พักก็ได้นะครับนะเป็นโลโก้ไม่จำเป็นต้องเป็นชนิดที่เป็นวงกลมอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เลือกดูในรูปแบบนะครับ สิ่งสำคัญก็คือนะครับให้นักเรียนเนี่ยใส่ชื่อตัวเองมาด้วยนะครับใส่ชื่อตัวเองมานะครับนี่เห็นไหมครับเช่นเราอาจจะเป็นฟาร์มแกะ นะนายสมชายนะครับนะแล้วก็ทีนี้เพื่อยืนยัน นะครับว่าโลโก้เนี่ยเป็นของเรานะครับเราก็ใส่ชื่อนามสกุลมาด้านล่างนี้ด้วยนะครับวิธีการนะครับเราก็กดบวกนะครับ นะแล้วเลือกไปที่ ข้อความนะครับเลือกไปที่ข้อความ แล้วก็พิมพ์ชื่อเรานะครับเลือกตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองลงไป นะครับ พิมพ์ชื่อตัวเองลงไปนะครับ นาย รัก เรียน ออนไลน์อ่านี่นะครับ แล้วมาไว้ด้านล่างนะครับไว้ด้านล่างเลยนะครับ ไว้ด้านล่าง อ่านี่นะครับ ไว้ด้านล่างสุดเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้อาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับเปลี่ยนสีถ้านักเรียนต้องการเปลี่ยนสีก็ นี่นะครับเปลี่ยนสีก็มาที่ เลื่อนไปที่สีเห็นไหมครับนี่นะครับสี แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการนะครับเราอยากได้สีอะไรก็เลือกไป เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้โลโก้มาแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ นะทำการส่งออกนะครับ ก็กดไปที่นี่นะครับรูปสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับกดเข้าไป แล้วให้เรานะครับ นะเลือกตรงนี้ก่อนนะครับนะนี่นะครับ เลือกนะครับ ดาวน์โหลดนะครับเลือกดาวน์โหลด อ่าเลือกดาวน์โหลด แล้วเปลี่ยนประเภทไฟล์นะครับให้เป็นประเภทรูปภาพนะครับในที่นี้นะครับกำหนดเป็น พี เอ็น จี นะครับ กำหนดเป็น พี เอ็น จี นะครับแล้วเราก็ทำการดาวน์โหลด อ่านี่นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ อ่าเมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว อ่านี่นะครับก็ทำการดาวน์โหลดปึ๊บ นี่นะครับดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็เปิดดูครับรูปแบบ นี่นะครับเรียบร้อยครับเราได้โลโก้มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็เข้าระบบนะครับเข้าระบบแล้วก็ส่งงานเข้ามาในระบบนะครับในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ อ่าส่งเข้ามานะครับส่งเข้ามาในรายวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อ่า ก็ถามว่ามีคำถามหรือว่าข้อสงสัยใดๆก็สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับในคาบนี้ในคลิปวิดีโอนี้ก็ นะครับพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับในสำหรับการทำโลโก้นะครับก็ แบบง่ายๆนะครับก็ ศึกษาและก็ปฏิบัตินะครับส่งงานเข้ามานะครับบิลลาฮิตอฟิกบันฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์